วิธีการลับดอกสว่านเจาะเหล็กทั่วไปนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ถอดแผ่นรองชิ้นงานออกมาก่อนนะครับ มาร่างแบบโดยใช้ใบวัดมุมองศานะครับ โดยทั่วไปแล้วดอกสว่านเจาะเหล็กเนี่ยจะมีมุม รวม หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ เมื่อเราร่าง แบบองศาเส้นองศาเสร็จแล้วเราก็ประกอบแผ่นรองไว้นะครับ เราเราก็หาเหล็กฉากหรือว่าเหล็กแผ่น เศษเหล็กมากั้นนะครับ ตัดสั้นๆมากั้น เป็นเส้นตามแนวนะครับ ใช้คีมล็อกล็อก อันนี้ผมใช้เหล็กฉากนะครับ แล้วก็ใช้คีมล็อกคีบไว้นะครับอ่ามันก็จะเป็นแนวองศาข้างละ ห้าสิบเก้า องศานะครับ อันนี้ก็เป็นดอกสว่านเจาะเหล็กทั่วไปขนาดอ่า diameter สิบมิลนะครับ ใช้งานแล้วนะครับ ด้านแรกเราก็รับข้างละ ห้าสิบเก้า นะครับ เรารับคมตัดก่อนนะครับ มุมหลบอย่าพึ่งนะครับ รับคมตัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ข้างละ ห้าสิบเก้า องศานะครับนี่ จะลากไปลากมาซ้ายขวาก็ได้ครับ แต่ว่าให้ได้แนว ห้าสิบเก้า องศานะครับ อ่าเมื่อรับคมตัดได้ทั้งสองด้านแล้ว เราค่อยไปรับมุมหลบหลังคมตัดนะครับ สำคัญก็คือหน้าหินต้องเรียบนะครับ เรียบเสมอกันนะครับ มันถึงจะคมตัดถึงจะตรงนะครับ อ่าแล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับสองด้านนะครับ จนกว่าคมตัดมันจะตรงนะครับอ่าเมื่อเรารับคมตัดได้แล้วเราก็ไปรับมุมหลบนะครับ โดยใช้แนวเดิมนะครับ แล้วก็กระดกขึ้นประมาณ แปดถึงสิบสอง องศานะครับสำหรับมุมหลบหลังคมตัดนะครับอ่า ก็เราก็จะรับไม่ถึงคมตัดที่เรารับไว้แล้วนะครับ รับแค่มุมหลบหลังมันนะครับอ่าสะบัดขึ้นหมุนขึ้นหรือ อ่า ค่อยๆขยับสะบัดลงมาก็ได้นะครับอ่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ มือใหม่ลองฝึกดูนะครับอ่ารับจากล่างขึ้นบนจากบนลงล่างก็ได้นะครับ แต่อย่าให้ให้ถึงคมตัดนะครับ คมตัดเรารับไว้แล้วนะครับ รับมุมหลบหลังคมตัด เมื่อเรารับเสร็จแล้วเราก็ ลบขีบหลังคมตัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับอ่าแล้วก็มาเทียบองศาดูนะครับนะข้างละ ห้าสิบเก้า รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ พอดีนะครับ สวยงามนะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ